Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้นักเรียนก็มาพบกับการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย มาดูกัน โอเค let's go. From the last time, what did we study for the last period? จากเมื่อคาบที่ผ่านมานี้นะครับ เราได้เรียนในเรื่องของการถามแล้วก็การบอกชื่อไปใช่ไหมครับสำหรับการถามลองถามว่าไงนะครับ นักเรียน What is your name? What is your name? Very good. โอเค แล้วการบอกชื่อล่ะครับนักเรียน ถ้าการบอกชื่อเราต้องพูดว่าไงครับ My name is B ถูกต้องครับ หรือ I am B นะครับ วิธีการบอกชื่อง่ายๆมากเลยก็คือ my name is แล้วก็ตามด้วย I am เนาะ อันนี้คือการถามแล้วก็การบอกชื่อไปใช่ไหมครับ ซึ่งนักเรียนเรียนไปเมื่อคาบที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำชิ้นงานไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวครูจะตรวจในคาบถัดไปนะลูก หรือว่าอาจจะเป็นในตอนที่เราเรียนนะครับ ที่โรงเรียนแล้ว เดี๋ยวครูจะทำการตรวจสอบนะครับ ชิ้นงานที่นักเรียนได้ทำมานะจ๊ะ โอเค For today, we are going to study about, look, look, look. How do you spell it? How do you spell it? นะครับ อันนี้ก็จะเป็น topic ที่ 3 นะครับ เป็นเรื่องใหญ่ที่ 3 ชื่อเรื่องว่า How do you spell it? โอเค นักเรียนครับ Do you know this word? คำที่ครูไฮไลท์เนี่ย นักเรียนรู้จักคำนี้ไหมครับ Spell รู้จักไหม เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้คำนี้กันก่อนเลยนะ มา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  โอเค The word spell, look at on the screen. Okay, spell. Anyone listen and repeat after me. Spell.
Spell spell very good. S P E L L spell very good. Spell is mean สะกดนะครับ spell เป็น verb หรือเป็นคำกริยานะครับ แปลว่า สะกดนั่นเองนะครับ spell เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ how do you spell it นักเรียนลองเดาสิครับว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร สะกดอะไรนะ โอเค Look at the conversation that I am going to open it for you. เดี๋ยวครูจะเปิด conversation ของคู่นี้ให้นักเรียนดูนะครับ เอ๊น่าจะมีให้ฟังไหมเดี๋ยวครูดูก่อนนะ เอ้ามีอ่ะ เดี๋ยวได้ลองฟังนะครับ เริ่มที่ประโยคแรกก่อนเลย
Hello. What's your name?
Hello, what's your name? เด็กผู้ชายคนนี้พูดนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้พูดนะครับ ต่อไป ดูต่อประโยคนี้นะ
Martha.
มาธาฉันชื่อมาธานะครับ เสร็จแล้วผู้ชายพูดว่าไงต่อครับ ตรงนี้นะ
Martha? How do you spell it?
Martha, how do you spell it? ผู้หญิงตอบว่าอะไรดูนะ
Martha.
โอเค Do you hear it? นี่ก็คือตัวอย่างบทสนทนาของทั้งสองคนนี้นะ ที่เขาคุยกันไป ซึ่งไอ้เจ้าคนนี้นะครับ มันเป็นคนมาถามชื่อผู้หญิงคนนี้ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกชื่อว่าอะไรครับ ฉันชื่อว่ามาธาทีนี้นักเรียนดูประโยคต่อไปว่า Martha, how do you spell it? Martha, how do you spell it? เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่ามันน่าจะแปลว่าอะไร เราลองมาดูกันดีกว่า Look at the example again นะครับ นักเรียนดู example หรือตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวครูบีตัวบังผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวครูบีอยู่ตรงกลางเองครูบีอยู่กลาง เป็นไงล่ะ ระหว่างสองคนนี้นะครับ คนทางนี้คุยกับมาต้านะครับ นักเรียนดูนะ มาไอเจ้าตัว A คือผู้ชายคนนี้พูดว่า What is your name? มันเป็นการถามอะไรครับนักเรียนที่เรียนไปคราวที่แล้ว ถามชื่อนั่นเองนะครับคราวนี้มาธาก็ตอบกลับไปว่า My name is Martha ฉันบอกว่ามาธาตอบไปว่าฉันชื่อว่ามาธานะ How do you spell it? เสร็จแล้วมาธาพูดตัวอักษรทีละตัวเนี่ย ฉะนั้นคำว่า spell หรือประโยคที่ว่า how do you spell it จะแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ชื่อของคุณนั้นหรือว่าชื่อที่คุณบอกมาเนี่ยมันสะกดอย่างไรนั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นนะครับมาดูตัวอย่างต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ก่อนที่เราจะไปสรุปกัน What is your name? ดูผู้หญิงคนนี้นะ นี่อ่ะสุดสวยเลย ชื่อ Dream นั่นเองครับ What is your name? นะครับ เสร็จแล้ว Dream ตอบว่า My name is Dream.
ไอเด็กผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้ว่า dream เนี่ยมันสะกดยังไง How do you spell it? Dream ตอบกลับไปว่า D R E A M เป็นไงครับ easy ไหมเรื่องนี้สั้นๆ ง่ายๆ easy easy มาเรามาดูกัน เดี๋ยวครูจะสรุปให้เรียนดูนะครับ ครูกลับมาที่เดิมก่อน โอเค การขอให้สะกดชื่อนะครับ เรื่องในวันนี้นะ ให้เรียนจดตรงนี้ลงไปนะครับ จดหน้านี้ลงไปนะลูกนะ โอเค เริ่มตรงนี้เลยนะ จดว่า spell name นะครับ แปลว่าการขอให้สะกดชื่อนะครับ นักเรียนจดลงไปนะ ในสมุดของนักเรียนนะครับ จดลงไปในสมุดนะจ๊ะ สมุดของวิชาภาษาอังกฤษจะมีอยู่เล่มหนึ่งนะจ๊ะ โอเค สำหรับคำถามที่จะให้คนที่เราพูดด้วยเนี่ยสะกดชื่อ เราจะพูดว่า How do you spell it? Listen and repeat after me. How do you spell it? How do you spell it? นะครับ เราลิงก์คำว่า L กับ T เนี่ย จาก spell it เป็น spell it ตัว L เราลิงก์อ่ะไปอยู่กับ it ไปเลย กลายเป็น how do you spell it นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ การที่ว่า how do you spell it แปลว่าคุณสะกดอย่างไร หรือว่ามันสะกดอย่างไรนั่นเองครับ แปลนะ มันนะครับ หรือในที่นี้มันแปลว่า ชื่อเนี่ยนะครับ สะกด โอ้ที่ไม่พอเขียนนะ เดี๋ยวครูเขียนย่อๆกันนะ เดี๋ยวครูเขียนเล็กๆหน่อย อ่ะจากนั้น how do you spell it อ๋อโอ้ขยายไปขยายมากไป แปลว่า ชื่อนะครับ หรือ ไอ it เนี่ยแปลว่ามันก็ได้ มันเนี่ย หรือชื่อเนี่ย สะกดอย่างไร สะกดอย่างไรนะครับ เพราะว่า how เนี่ย มันแปลว่าอย่างไรนะ how มันแปลว่าอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น how do you spell it แปลว่าชื่อของคุณหรือการที่เป็นสิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ย มันสะกดอย่างไรนะครับ มันสะกดอย่างไร นั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการตอบก็แค่ตอบทีละตัวนะครับว่า อย่างเช่นที่เราดูบทสนทนาไปนะครับ ตอบชื่อจริงมาแต่จะเป็นตัวอักษรทีละตัว เป็นการบอกตัวอักษรของชื่อทีละตัว เช่น Martha นะครับ เห็นไหม It's very easy เนาะ ง่ายมากๆเลยนะครับ ต่อไปคราวนี้เป็นงานของนักเรียนแล้ว หลังจากที่เราอ่ะวิธีการที่เราถามชื่อได้นะครับนักเรียนจดหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ น่าจะเร็วไปใช่ไหมเดี๋ยวครูให้เวลาในการจด 1 นาทีนะครับ 1 minute เลยนะ จด 1 นาทีเลย โอเค เริ่ม โอเค I think that you have done already. ครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ โอเค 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 อันนี้นะครับจะเป็นการถาม how do you spell it คือชื่อของคุณเนี่ยสะกดอย่างไร แล้ววิธีการตอบนะครับ answer เนี่ยตอบว่าเป็นบอกตัวอักษรของชื่อตัวเองทีละตัว คราวนี้มันจะมีบทสนทนาในหนังสือนะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานของนักเรียนวันนี้มีแค่ชิ้นงานเดียวนะครับ เป็นชิ้นงานที่ 3 นะครับ ในหนังสือนักเรียนข้อที่ 7 นะครับ หนังสือข้อที่ 7 นะครับครูไม่มีหนังสือแต่นักเรียนมีหนังสือที่บ้านใช่ไหมครับ ชื่อหนังสือว่า Extra and Friends นะครับ ให้เรียนไปเปิดหนังสือเล่มนั้นน่ะนะจ๊ะ เปิดไปที่หน้าที่ 7 ข้อที่ 7 ใหญ่นะครับ ข้อที่ 7 ใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังงานอันนี้นะครับทำอะไรเขาบอกว่า listen and complete the name ให้นักเรียนฟังนะครับ ฟัง listen คือฟัง และ complete คือการเติมลงไป เติมให้มันสมบูรณ์นะครับ the name คือชื่อ ดังนั้นถ้าแปลเป็นไทยก็คือให้นักเรียนฟังบทสนทนาที่ครูจะเปิดทั้ง 3 คนนี้ จากนั้นเขียนชื่อลงไปให้ถูกต้อง เขียนชื่อลงไปให้ถูกต้องนะ Are you ready? นักเรียนหยิบหนังสือมาเลยครับ งานอันนี้ทำในหนังสือนะครับ งานชิ้นนี้ทำในหนังสือ พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ฟังแล้วนะครับ one two three.
Hello, what's your name?
Linda.
How do you spell it?
Linda.
คนแรกจบไปแล้วครับ ต่อไปคนที่สอง
Hello. What's your name?
Peter.
How do you spell it?
Peter.
Hello,
คนที่สามแล้วนะ ครับ
what's your name?
Jane.
How do you spell it?
Jane.
โอเค จบแล้ว เป็นไงครับ เข้าใจไหมทันไหมอ่ะอีกรอบหนึ่งไหมอีกรอบไหม One more time, one more time. โอเค one two three.
Hello, what's your name?
คนแรกนะครับ คนแรกนะ
Linda.
How do you spell it?
Linda.
เขียนลงไปในนี้เลย ต่อไปคนที่สอง
Hello. What's your name?
Peter.
How do you spell it?
Peter.
โอเค ต่อไปคนที่สามครับ
Hello, what's your name?
Jane.
How do you spell it?
Jane.
นั่นเองโอเค It's very easy for you guys นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้นะจะเป็นงานนักเรียนนะครับ เป็นงานชิ้นที่ 3 นะครับ ให้ทำในหนังสือเรียนนะครับ ข้อที่ 7 ใหญ่หน้าที่ 7 นะครับ โอเค That's all for today. Thank you for your kind attention. Goodbye. Okay.
Make you stay, but you're
Savage love. Kiss somebody, somebody break your heart. Savage love. Bye bye. Somebody kiss somebody, somebody. <laughs>